สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าภายในหนึ่งปีนี้จะได้สละโสดไหมนะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่ดูคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะมาสุ่มนะเป็นเป็นพลังงานแบบ random นะคะ สุ่มว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีโอกาสจะได้สละโสดในหนึ่งปีหรือเปล่านะคะ random ก็คือสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เห็นแคปชั่นอยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณ วันนั้นๆนะคะที่ที่เพื่อนๆคลิกเข้ามาดูนะคะ อ่ะก็เป็นของธาตุลมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะธาตุลมปีนึงเนี้ยจะได้สละโสดหรือเปล่า คลิปนี้ก็เหมาะกับคนโสดสนิทโสดมีประเด็นนะคะ หรือว่าคนมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อ่าก็อย่าลืมกันนะคะว่าโปรโมชั่นวันแม่เรายังเก็บตกกันถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นทุกรายการนะคะ ก็ยกเว้นมังกรจะคนละเจ้ากันมังกรนี้ของลุงรันเอามาช่วยแกขายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น สินค้าสายมูนะคะ ในเพจของออมก็จะมียันหนุนดวงนะคะ มีสีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นะคะ มีเซรั่มณหน้าทอง สบู่ณหน้าทองนะคะ มีเทียนเสริมดวง แล้วก็จะมีเครื่องรางต่างๆ สนใจอะไรยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ ในส่วนของเครื่องรางก็อาจจะถามในลักษณะที่ว่าถ้าอยากเสริมด้านนี้ อาจจะเหมาะกับเครื่องรางแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ เนาะก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจ้านะคะ เอาล่ะชาวธาตุลม ขอพลังงานชาวธาตุลมใบหนึ่งสิคะว่า ชาวธาตุลมที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยพลังงานเป็นยังไงกัน ชาวธาตุลมที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานเป็นยังไงคะ Two of Pentacles นะคะ Temperance ชาวธาตุลมที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานเป็นยังไงนะคะ มีชาวธนูนะ ชาวพิจิกค่ะ ชาวธาตุลมที่เข้ามาดูคลิปนี้ เออหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุลมก็อาจจะเข้าสังคม เอ่อมีความสุขอยู่กับการปาร์ตี้ hang out นะคะ สังสรรค์ drink ดื่มนะคะ กับเพื่อนกับฝูงนะคะ หรือกับสังคมอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น สังคมเหล้ายาปาปิ้งก็ได้ หรือว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงอะไรต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวธาตุลมบางคนเนี่ยประกอบธุรกิจกิจการงานนะคะ เริ่มร่วมกันกับเพื่อนกับฝูงนะคะ เอ่อบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์นะคะของการที่เหมือนกับทำกิจการงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามหมุนเงินอยู่นะคะ พยายามประคับประคองเรื่องสถานภาพทางการเงินอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโสดสนิทเลยนะคะ ก็คงจะมีโอกาส ได้ทำอะไรร่วมกันในกลุ่มในทีมกับเพื่อนกับฝูงธุรกิจกิจการงานนะคะ เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ แต่ชาวธาตุลมส่วนใหญ่น่าจะ อยู่ในช่วงของการแบบประคับประคับประคองเรื่องเงินนะคะ ดูเหมือนกับอยากจะต่อยอดไปในอนาคตอะว่า เอ๊ะเราเราจะต้องทำอะไรอีกดีนะนะคะ ในอนาคตควรทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยรอคอยให้มันสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานธุรกิจชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรอคอยให้มันสำเร็จอะ เออนะก็อยู่ในบรรยากาศของการที่เหมือน มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนจะมั่นคงนะคะ แต่ว่า เราชาวธาตุลมก็ต้องการได้รับ ได้รับผลให้มันรู้แจ้งอะว่าโอเคมันจะสำเร็จไหมนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ได้รับ ได้รับเอ่อสิ่งที่เขาเรียกว่าการเฉลิมฉลองไหมอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เอ่อชาวธาตุลมที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยออมมีความรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อารมณ์เหมือนเพื่อนกันนะคะ เป็นสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันนะคะ อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง เป็นความสัมพันธ์ที่พยายามประคับประคองกันอยู่นะคะ แต่ว่าดูแล้วความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับมันมีความมั่นคงนะคะ ในระดับที่เออเหมือนกับจะเป็นแฟนเหมือนกับ จะค่อนข้างดีเหมือนกับจะเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์พยายามประคับประคองกันในระดับที่มั่นคงประมาณนึงเนี่ย มันมั่นคงได้ก็เพราะมีความเป็นเพื่อนกัน แต่ว่ามันอาจจะมีบ้างบางช่วงเวลาที่หันหลังให้กันบางช่วงเวลาที่อยู่ไกลกันหรือว่า ระยะทางเนี่ยเป็นรักทางไกลไปเลยนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเนี่ย เหมือนกับ เป็นเป็นสายใยกับใครบางคนที่เกี่ยวพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วค่ะจัดเมนเนาะเหมือนกับว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยอดีตชาตินะคะเคยเป็นครอบครัวเดียวกันเคยอะไรมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็ เอ่อทำให้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีสายใยที่มั่นคงพอสมควรเลยนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันชาวธาตุลม เอ่อ มันเหมือนกับ บางคนเนี่ยนะคะอยู่ในสถานการณ์ของการที่มีคนเก่าๆนะคะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเนาะนะคะอยู่ในช่วงเวลาประคับประคองระหว่างเอ่อมีคนเก่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เป็นไปได้นะสรุปนะคะสถานการณ์ชาวธาตุลมปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มเป็นไปได้สูงนะคนที่มีคู่กรณีนะคะน่าจะเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกันกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มเป็นเพื่อนกันมาหรืออะไรแบบนี้บางคนทำธุรกิจกิจการงานด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะก็มีการประคับประคองกันแล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะมีการยังไม่นิ่งยังยังมีความแปรเปลี่ยน ยังมีการมามาหายหายบ้าง นะคะเพราะว่าเป็นไปได้ว่ารักทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนมีคนเก่าๆนะคะกลับเข้ามานะประมาณนี้นะสถานการณ์ปัจจุบันน่าจะเป็นประมาณนี้ โดดเด่นนะลักษณะพลังงานของความเป็นเพื่อนเนาะเออแต่ว่าก็ค่อนข้างมีความมั่นคงพอสมควรค่ะ อืม เอาล่ะเราจะไปดูกันซิว่าแล้วแบบนี้ภายในหนึ่งปีนะคะหลังจากที่ชาวธาตุลมได้ดูคลิปนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้สละโสดไหมคะ ชาวธาตุลมที่ดูคลิปนี้ภายในหนึ่งปีจะได้สละโสดไหม Page of Cups นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวพฤษภนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ใต้สำรับ Six of Wands อ่ะ ภายในหนึ่งปีจะได้สละโสดไหมนะคะ โอ้ออมมองว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมี มันต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้เพียงแต่ว่านะคะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในระหว่าง คือมันอยู่ในระหว่างขั้นตอนค่ะ ที่จะไปสู่ความสำเร็จนะคะ เอ่อ <coughs> ภายในหนึ่งปีเนี่ย ออมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ชาวธาตุลมจะต้องได้เจอนะคะ กับความสัมพันธ์เนี่ย คือภาวะความหวั่นไหวเนาะ มันเหมือนกับ พลังงานความรักเนี่ย มันมันมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่ามันดูยังไม่ค่อยหนักแน่นน่ะ มันมีความสั่นคลอน มันมีความหวั่นไหว มันมีความเซนซิทีฟนะคะ ที่มักจะนะทำให้เกิดอาการ เอ๊ะ เสียความรู้สึก ทำให้เกิดอาการคิดลบนะ มีภาวะความแบบ เอ๊ะ จิตตกหดหู่จากอะไรบางอย่างนะคะ นะ ภายในหนึ่งปีเหมือนกับ อารมณ์ดูไม่ไม่ค่อยมั่นคงอ่ะ เหมือนต้องประคับประคองอ่ะ นะคะ แต่เนื่องจากว่าความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอก มันมีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่สมัยอดีตชาติเนาะ เป็นคู่จากอดีตชาติ สายใยเนี่ยมันมีความมั่นคงอยู่นะคะ อันนี้ก็มีไฮโรแฟนขึ้นมากำกับอีกแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพองค์พรหมองค์เทวดาอะไรต่างๆนะคะ เขาจัดสรรมานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีมีเรื่องราวของ ความมีศีลเสมอกันอะไรบางอย่าง นะคะ เนาะมันก็เลยทำให้ ดูแล้วเนี่ยทิศทางความสัมพันธ์ในหนึ่งปีแม้ว่านะคะจะเป็นการรอคอยอยู่นะเพราะอ้อมดูแล้วล่ะมันมันช้า ชาวธาตุลมนะคะมันจะช้าแต่มันมีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะมันเป็นการจดจดจ้องจ้องจ่อจ่อในการที่จะมามั่นคงกันแล้วก็มันมีพลังงานของการที่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำเร็จได้โดยจะเป็นขั้นเป็นตอนของมันนะคะสงสัยต้องรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆจัดสรรให้หรือเปล่านะเพราะว่าดูแล้วมันสำเร็จได้แน่ๆนะคะแต่อาจจะไม่ใช่ปีนึงก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่ปีนึงก็ได้เพราะว่าดูแล้วมันอาจจะยืดยืดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังก็คือภาวะบางทีความเอาแต่ใจความจิตใจหวั่นไหวนะคะ บางทีสภาวะอารมณ์ที่มันมันมันไม่ค่อยดีด้าน dark ด้านมืดด้านความคิดลบไอ้ตรงเหล่านี้แหละที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยแบบต้องมีเรื่องต้องมาเคลียร์ใจกันต้องมีเรื่องราวของการที่จะ เอาแต่ใจตัวเองกันบ้างนะคะเอามาเห็นมันจะเป็นสภาวะอารมณ์บางอย่างค่ะ เออแล้วที่จะทำให้มีความสั่นคลอนนะคะส่วนในบางเคสเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะติดเรื่องของ เขาเรียกว่าความถูกต้องนะคะเอ่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะศีลธรรมคุณงามความดีในบางเคสจะติดตรงนั้น มันก็เลยทำให้ยังต้อง จดจดจ้องจ้องจ่อจ่อ นะคะ แต่ออมมองว่ามันสำเร็จได้นะ แต่ต้องใช้ มันจะมีขั้นมีตอนของมัน เช่นอาจต้องหย่าให้เรียบร้อยก่อน หรือต้องทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องนะ หรือว่าเอ่อจะต้องมีการ ปรับจูนอ่ะให้ศีลมันเสมอกันเต็มที่ก่อน หรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ นะคะนะเพราะฉะนั้นหนึ่งในหนึ่งปีนี้ชาวธาตุลมก็ อาจจะเป็นอะไรที่ต้องระวังสภาวะอารมณ์จิตใจให้ดีนะคะเนาะแล้วเราก็รักษาความมั่นคงเข้าไว้นะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะแต่สำเร็จได้นะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ เอาล่ะทีนี้เราไปดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ ธาตุที่สามแล้วนะที่ มีโอกาสจะสละโสดนะคะแต่ว่ามันอาจจะยืดยืดอ่ะต้องพูดอย่างนี้นะเพราะ Six of Wands เนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จแน่ๆล่ะนะคะเพียงแต่มัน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 กำลังรอเวลาหรือจดจดจ้องจ้องอะไรบางอย่างอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะยืดยืดไปมากกว่าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราไปดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ค่ะงั้นดูหน่อยว่าแล้วในหนึ่งปีนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ Chariot นะคะชาวกรกฎหรือวันจันทร์ Eight of Swords Two of Cups นะในหนึ่งปีนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงจ๊ะ Ten of Swords King of Cups ใต้สำรับ Knight of Wands ในหนึ่งปีนี้นะคะ จะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะออมว่าในปีนึงเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นอะไรที่ ยังรักกันอยู่ยังเข้าใจกันอยู่เพียงแต่มันมีข้อจำกัดอะไรที่ทำให้อึด ให้น่าอึดอัดสักนิดนึงนะคะในห้วงเวลาปีนี้อาจจะเป็นความดื้อดึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูเอาแต่ใจตัวเองดูดื้อดึงดูมีทิฐิมานะนะหรือว่าความแตกต่างของคนทั้งคู่อาจจะทำให้เกิดอาการอึดอัดได้บ้างเนาะเช่นอะไรอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางอะไรอย่างเงี้ยทัศนคติวิธีคิดต่างๆนะที่โอ้มันล้อมกรอบล้อมรอบตัวเราเองไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนรักความสมบูรณ์แบบหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีสเปคเยอะมีข้อจำกัดเยอะมีข้อแม้เยอะนะคะเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นความรู้สึกเหมือนอึดอัดคับข้องใจหรือว่าเป็นภาวะเขาเรียกว่ามีข้อจำกัดเกิดขึ้น นะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทิฏฐิมานะความดื้อดึงหรือเป็นข้อจำกัดที่สร้างเป็นความคิดอะที่สร้างมาผูกตัวเองอะนะคะประมาณเนี้ย นะคะแต่ทั้งคู่เนี่ยยังมีความที่ว่ายังปรับความเข้าใจกันได้แม้ว่าบางครั้งจะดื้อๆต่อกันบ้างอะทิฐิมานะต่อกันบ้างนะคะปิดกั้นความรู้สึกอะไรกันบ้างแต่ก็เหมือนจะยังหันหน้ามาคุยกันได้อยู่นะคะก็ยังสามารถที่จะเออเราคืนดีกันได้อะอารมณ์นั้นอะ เออนะคะต่อให้มันมีความแตกต่างแค่ไหนต่อให้มีข้อจำกัดคิดมากแค่แค่ไหนทั้งคู่ก็ยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้หันหน้ามาคุยกันได้นะคะทีนี้ออมมีความรู้สึกว่าสิบดาบที่มันขึ้นมาเนี่ยออมออมมองว่าในบางเคสเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ แย่มากๆในลักษณะของ การที่ มันติดในเรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะหรือมันติดในเรื่องของที่มันติดมันมันมันขัดแย้งกับความเชื่ออะไรของเราเนี่ยนะ นะคะก็เลยทำให้สิบดาบในที่นี้เป็นอะไรที่โอบางครั้งมันก็แย่มากเลยนะต่อให้มันจะเข้ากันได้เคมีเข้ากันได้จะคืนดีกันได้มีการเคลียร์ใจกันแต่นะคะต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความอึดอัด มีความเครียดมีความรู้สึกคิดลบแล้วก็รู้สึกแย่พอสมควร พอสมควรนะคะ ในหนึ่งปีเนี่ยแต่ด้วยความที่มันยังมีความรักนั่นแหละเอาว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยที่รัก นะคะมีความมั่นคงในความรัก ให้ค่อนข้างมาก นะเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ ต้องมีการรอนะคะมีการจดจดจ้องจ้องจ่อจ่อในการที่จะได้มามั่นคงกันอยู่เพราะว่ามันมีคนที่มีความรักที่มั่นคงอยู่ตรงนี้ เนาะก็คงจะเป็นห้วงปีหนึ่งที่ยังต้องพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ยังเป็นเป็นห้วงปีหนึ่งที่ยังต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังมี passion ต่อกันมันยังมีความไฟลุกต่อกันนะแต่สถานการณ์แย่ๆคือมันก็ยังมีอ่ะนะคะในหนึ่งปี นะคะก็เอาเป็นว่าคงจะเป็นขั้นเป็นตอนเป็นอะไรของเขาล่ะนะคะที่ดูแล้วอาจจะประสบความสำเร็จได้ด้วยด้วยการที่ทั้งคู่ รักกันนะถ้าไม่ยอมแพ้นะถ้าไม่ยอมแพ้ซะก่อนแล้วก็ถ้าไม่จิตใจหวั่นไหวเกินไปถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองเกินไปนะคะถ้าไม่คิดลบกับสถานการณ์เกินไปอ่ะออมมองว่าพลังงานของความเป็นคู่นะคะ พลังงานของการที่ทั้งคู่รักกันหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะนำพาให้ พัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยนะไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้ซึ่งอาจจะเลยปีนึงไปสักหน่อยอ่ะต้องพูดแบบนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ อ่านะคะก็คงจะเป็นประมาณนี้เนาะแนวโน้ม เนี่ยแรงดึงดูดยังมีทำธุรกิจด้วยกันนะคะมีการงานด้วยกันค่ะค้าขายด้วยกันก็มีบางคนน่ะมันมีการพยายามอดทนอยู่ตรงเนี้ยนะอดทนกับสถานการณ์ตรงเนี้ยนะคะเพราะว่า มันมันมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ยังไม่ปล่อยและยังมีความหวังอยู่เสมอ นะคะก็เลยทำให้ เอ่อยังสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาหารือกันไปได้นะคะในลักษณะห้อยหัวก็คือแบบ ใช้ความอดทนอย่างมากหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอิสระ ความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าเอ่อไพ่ขึ้นลักษณะเนี้ยในบางเคสเท่านั้นนะคะในบางเคสที่เอ่อมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกเนี่ย แล้วรู้สึกว่า ไม่อยากจะอดทนรอนะคะเอ่อต่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปล่อยต่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีรักที่มั่นคงแต่อีกคนหนึ่งที่เขา มีมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาก็ไม่แน่นะคะว่าในบางเคสบางคู่นะอาจจะอาจจะมีการจบแล้วก็ไปเลือกทางอื่นนะอาจจะมีการจบแล้วก็ไปเลือก เอ่อ move on นะคะในบางเคสนะคะถ้ารู้สึกว่าโอ้มันมันนานมันช้ามันยากมันไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ย แล้วดันมีคนใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์มัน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 เป็นไปได้ยากต่อให้รักกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้อาจจะมีสองสถานการณ์เกิดขึ้นนะคะเอาล่ะชาวธาตุลมก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าเอาไปอินเกินไป เพราะว่ามันเป็นดวงรวม แล้วก็เป็นการ random เป็นการสุ่มด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย